บั้งไฟแสน6 โมง
ครับผมเพราะว่ามันมีสองฐานเนาะพ่อเนาะเอาแบบนั้นเลยบอก
แจกรางวัล ใช่เอาแบบนั้นเลย
ครับผมโอ้ยขอบคุณพ่อมันจะได้ไม่ยุ่งยากนี่
แม่น ผู้ใดพร้อมขึ้นเลย แล้วว่าผู้ใดที่ขึ้นก็ไปบอกกรรมการ
ครับ
เขาเด้อเขาจะไปบอก
แต่พ่อรอดูไอ้ช่วงบ่าย4 โมงเด้อ
ไปกัน เอาแถวกัน
ครับผม
เจนจิราบั้งไฟ
เอาตามนั้นเด้อครับ
ครับผม
แสนท่อห้าง มื้อนี้เจนจิรานำเข้าอยู่บ้าน หนองขุ่นใหญ่จ้า
อ่ะบนฐานนี้คือเจนจิราครับเจนจิราหนึ่งมันมาได้ ครับผม เจนจิราหนึ่งครับอ่ะซอยกันพี่น้องซอยกันจุดบั้งไฟ
ทีมงานช่าง กำลังจะช่วยกันดึงบั้งไฟขึ้นฐาน
โอ้ยพี่น้องจะได้จังยันโฮมนอกบาน มีโฮมมีเก้าอี้นั่งเย็นๆสั่งเบียร์กินรอบ
บั้งไฟเจนจิราขึ้นฐาน เป็นบั้งที่สองบั้งแรกสาวอีสานมาบ่ทันจ้า
อ่ะ บ่าวดอกพูดมีการมีงานแถวใดมือใดแจ้งให้เพิ่นรับทราบนะ
เอางานที่ผ่านมาบอกงานต่อไป
บ่แล้วเนาะงานต่อไปแล้วเนาะ
บอก สำหรับมืออื่นนะครับมืออื่นพี่น้องนะครับ มืออื่น บารพูนศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่เทศบาลพุทธใต้ นะครับงานเทศบาล ติดตามทางเพจทางเฟซบุ๊กนะครับ อยู่บ้านไหนครับ
รอลุ้นเจนจิรานำสาวอีสาน
วันที่ 29 นะครับวันที่ 29บารพูนอยู่ที่
มื้อนี้เจนจิราสิทำผลงานได้ดีบ่ก็
เทศบาล กุนชม
มารอลุ้นนำกันจ้า
นะครับ เทศบาล
ทีมงานช่างกำลังจะมัดหางบั้งไฟ
กุนชุม
กำลังจะล็อกหัวบั้งไฟไว้ บรรยากาศ
กำลังเคลียร์กันอยู่นะครับ
รอบๆบ้านหนองขุ่นใหญ่จ้า
หลังจากนั้นก็ติดตามทางเพจทางเฟซบุ๊กครับว่าเข้าสนามเขาบอกบ้านคุ้มบ้านสร้างแป้น ก็คงจะเป็นแถวเขตอำเภอเขื่องในครับ แถวหนองลุมแน่แถวนุ่นกอกแน่นะครับ ครับ
ครับสำหรับแดนสยามเรดายโสธรนะครับก็ทำการนะครับวันที่ 4 ที่ 5นะครับ
บรรยากาศดีจ้าหม้องนั่งบ่อึดมื้อนี้
พ่อค้าแม่ขายหรือแฟนพันยังแฟนพันไรติดตามได้นะครับ
ต้นไม้ก็หลาย
อยู่บ้านคงฟักนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ วันที่4
นายกน้อย สอนกสั่งลุยเจ้าครับสองหางครับ อึ่งไข่มาแล้ว บอจะเป็นทรัพย์สุวรรณบอลงอึ่งไข่บ่ได้ ต้องหันนะ โอ้ถือไปแล้ว นายกน้อย
จากไสจ้า
หรือว่าสอนกสั่งลุยครับ
มาจากยโส เจนจิรา ทีมงานนางต่อของเจนจิรา
ว่าเป็นอย่างครับผม
สาวต่อ
โอ้ตุ้มหางกันนะคือว่ากับผู้ใด
รอลุ้นนำกันจ้า
อย่าลืมนะครับอย่าลืมรางวัลพิเศษนะครับรางวัลพิเศษ
ป้ายผ้าให้การพนัน อันไหนก็เป็นเจ้าเว้ากันเจ้าเว้าก็
ทีมงานสร้างหลายหลายซอยกัน บั้งไฟเจนจิรา มื้อนั้นจุดอยู่บ้านนั่น อิหยังเกาะหนุ่มอีสานมื้อนั้น จุดอยู่บ้านหยังเกาะ <laughs>
ขอขอบคุณ ตำบลอื่นก็มา ปลัดก็มา ขอยินดีต้อนรับหลังเจือก็
ขออนุญาตครับขออนุญาต ตัด 20 40อ่ะ
20 40 240
คุยกันไปเจรจาเสวนากันนะครับ
ปลาย 300 บ่นาย
ทีมงานสั่งว่าให้ 2
ปลาย 300
300
พอแหวงว่า
ทีมงานสั่ง
340เอาลง
กะ กำลังจะพากันซอยมัดหางบั้งไฟ กำลังจะเอาตอก ขึ้นไปใส่ท่อบั้งไฟจ้ะ
อายุบนฐานเป็นเจนกีฬาหนึ่งหรือเจนกีฬาสองครับ
เจนจิราหนึ่ง
20 40 นะครับ
ไฟน้อยก็หลายหลายเบิ่งแหน่
ในช่วง ตกแต่งหาง
พากันเอามาหลายบั้ง บั้งไฟน้อยก็พากันมีเนาะจ้า สิมาจุดข้างๆฐานบั้งไฟใหญ่ไฟแสน
กรรมการ20 40นี่300บ่หรือ 200
ส่วนบั้งไฟน้อย
300ครับ300
ทีมงานช่างกำลังจะไหว้เจ้าที่เจ้าฐานจ้า
ผมก็เข้าใจนะขึ้นลง ครับ
ให้บั้งไฟเพิ่นขึ้นหลายหลาย
320
ทำเวลาหลายๆเนาะ
340 ครับ
พี่เลี้ยงกำลังตกแต่งอยู่บนฐานเป็นทีมงานเจนจิราหนึ่งนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของท่านครับ
เบิ่งบรรยากาศรอบๆก่อนจ้า
เชิญ
ทุกจุดทุกมองเรียบร้อยปลอดภัย ขึ้นสูงสูง บินจำฟ้า ลงซาซาตรงประไก่ทำเวลาให้ได้หลายๆพนักงานเจนจิราหนึ่ง ชาวบ้านหมู่หนึ่งจงโชคดีในช่วงหมาน
3 2 1ไป
มา เจนำอยู่บนฟ้า
ชาวบ้าน หมู่หนึ่ง
เออ <laughs>
ลุ้นกันไปครับ กับปัจจัยประตูเนื้อแบ่งง่าย
บั้งไฟน้อยก็สิไปขึ้นฐานจุดต่างหาก สายสามเป็นบั้งไฟจ้า เพราะว่าบั้งไฟจุดควันมันมาหาเจ้าของ
หลุดโมโมครับ
ทีมงานคณะกรรมการเพิ่นก็กำลังส่องกล้อง
โอ้มากะ บังอีกคือเก่าเนาะ
ครับ
140ผ่านไป
ทีมงานคณะกรรมการดอกคูณกำลังส่องกล้องเบิ่ง
ครับผม
บั้งไฟว่าอยู่แถวใดแต่สายสานก็บ่เห็นดอกจ้า
เริ่มเบาดีสามบังซ้อนวะ หางเสียบตัวซ้ำบ้าง
คณะกรรมการว่าดอกคูณจับเวลา
อดใจไว้อดใจรอนะ มันหมานมันสิโผล่ออกมาดอก
บ่เห็นดอก จักอยู่ไส รอคณะกรรมการเพิ่นจะ
100กับอีก70ผ่านไป
170ผ่านไป มัก
ทำเลยบังไฟลำดา
10ผ่านไป ยังบ่โผล่บ่สอดนะ
บ่ได้เด้เอาน้องพญดุง เพราะได้ค่าน้ำมันบางแรกแหมมันมาบ่ทันเด้ ฮะ มันหายี่หาอยู่บ่กันนึงน่ะ
กำลังรอเวลาว่า บั้งไฟอยู่ไสแต่ก็บ่เห็นจ้า รอแต่คณะกรรมการ
240ผ่านไป
240ผ่านไปบ่เห็นบั้งไฟจ้า
ยังบ่ติดนะ
บั้งไฟยังบ่ทันได้เห็นอยู่จักว่าอยู่ไส
ชัดเจนตำแหน่งฝ่าลายหางดี ตำแหน่งฝ่าลายนะ คอยโยกคอยเคลื่อน
แม่กรรมการเห็นแล้ว เห็นแล้วเพิ่นชี้แล้ว
ตาเป้านั้นชัดเจนแล้วนะ
ครับผม
นี่ตาเป้านั้นชัดเจนนะ
คณะกรรมการชี้แล้ว ชี้แล้ว
ฝ่าช่องน้ำเงินลายๆ
เบาๆนิ่มๆครับนี่
270ผ่านไป
อย่าแนมไก่ท่านอย่าแนมไก่ครับนี่อยู่ช่องน้ำเงิน
เอาหาหูหาปองนะหาหูหาปอง80ผ่านไป
ครับผม เบาท่าน คอยโยกคอยเคลื่อน
ยังนุ่มนิ่มนุ่มนวลคอยโยกคอยเคลื่อนลดระดับลงมาเรื่อยๆ
ใส่
300ผ่านไป
300ผ่านไป
พี่น้องฝ่าขาวก่อนจะแจ้ง โนโหนนะครับอยู่ด้านบนประมาณ2 วา นะครับ
ราคาที่คุยกันไปนะครับ บายใจ
เขาฝาขาวแล้วท่านขาวแจ้งนะครับ
ฟ้ากันแก่ง
พี่น้องตัวเลขที่พี่น้องคุยกันบ่เบียดบ่เสียดนะท่านเด้อ ไปอยากกินหยังก็ซื้อกินไป
30ผ่านไป สำหรับทีมงานเจนจิรานะครับก็ต้องมาฟ้องกรรมการนะครับให้ท่านไปสั่งเบียร์กินไว้เลยนะครับสั่งเบียร์กินไว้เลย ก็ต้องมาเฝ้านะครับ40ผ่านไป
พุ่นละ
ฝ่าเท้านะครับ50ผ่านไป
เบาดี ดี
มาบอกคือคนทางสุรินทร์เถอะหมอนี่
เสียบโลดบาทนี่
60ก็ผ่านแล้ว
มันผ่านแล้วจะได้ก็ได้ดอก
อ่ะพลอยไปทาง ดอกคูณนะ
ครับเริ่มกระทบ ตามลงมา ตึม 380
380 เกือบ 400 จ้า บั้งที่หนึ่งของเจนจิราเนาะ บั้งแรกเพิ่นได้ 380 ทีมงานบ่าวดอกคูณจ้า